إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلوا على نبينا وحبيبنا المصطفى مرشدا وإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ألا وصلوا على نبيكم يا حاضرين وسلموا تسليما فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ولقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرا ثم أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่ยึดมั่น ในแนวทางแห่งกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนพื้นฐานความเข้าใจของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ ท่านพี่น้องที่ เคารพรักทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้พวกเรามีชีวิตมีลมหายใจ ที่ทำให้พวกเรานั้นเป็นบุคคลที่ยังมีกำลังวังชาในการที่จะแสดงออกเป็นเบาที่รู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้วันที่ผ่านมาตลอดจนในอนาคตข้างหน้า พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับ สิ่งที่ผมจะได้พูดคุยกับพวกเราทุกๆคนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับพวกเราทุกคน ผมจะเน้นย้ำในการคุตบะห์วันนี้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เป็นความจำเป็นสำหรับพวกเราทุกคนนะครับจะไม่ได้เจาะลึกไปถึงบรรดาบุคคลที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆเท่าใดนัก เพราะประเด็นในการพูดคุยของผมใน วันนี้นะครับ ผมได้ตั้งประเด็นแล้วก็ตั้งหัวข้อเอาไว้ว่าอิสลาม พิจารณาจากตรงไหน อิสลามพิจารณาผู้ศรัทธาอย่างพวกเราเนี่ยพิจารณาจากตรงไหนจากอะไร การที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้พวกเรานั้นเป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพิจารณาจากเรื่องอะไร จากส่วนไหนจากช่วงไหนของชีวิตพวกเรา ดังนั้นมันจึงเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวพันกับพวกเราทุกคนตรงนี้เพราะผมเข้าใจว่าพวกเราตรงนี้ทุกๆคนนั้นเราก็อยากจะไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็อยากจะได้รับความโปรดปรานความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนแหละครับเมื่อเราทุกคนเป็นบุคคลที่ มุ่งหวังในความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงจำเป็นที่พวกเราจะต้องพยายามแสวงหา วิธีการที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญ ไม่ให้พวกเรานั้นไปกังวลกับสิ่งต่างๆที่มันผ่านเลยมาแล้ว สิ่งต่างๆที่เราได้เคยกระทำมาแล้ว นะครับในอดีตการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม พี่น้องครับผมชวนพวกเราไปดูไปศึกษาอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลฮัจญ์นะครับโองการหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้น่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องของการกำเนิดมนุษย์นะครับไปฟังคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันครับ ยาอัยยูฮันนาสุอินกุนตุมฟีไรบิมมินัลบะซิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการนี้โอบรรดามวลมนุษยชาติทั้งหลายอินกุนตุมฟีไรบิมมินัลบะซิ หากแม้นว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นกำลังอยู่ในความคลางแคลงใจกำลังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของอัลบะซ การฟื้นคืนชีพ ฟะอินนาคอลักนากุมมินตุราบินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าแท้ที่จริงเรานั้นได้บังเกิดพวกเจ้ามามินตุราบินจากดิน ซุมมามินนุตฟะตินแล้วเราก็ได้ให้เจ้าทั้งหลายนั้นเป็นอสุจิซุมมามินอาลากอตินแล้วเราก็ได้ทำให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นก้อนเลือด ซุมมามินมุดกะติน มุคัลละกะตินวะฆอยริมุคัลละกะตินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นก้อนเนื้อ เป็นก้อนเนื้อนะครับแล้วก็เป็นรูปร่างที่สมบูรณ์แบบจนกระทั่งวะฆอยริมุคัลละกะรูปร่างที่ไม่สมบูรณ์แบบจะเป็นคนพิกลพิการอย่างใดก็ว่าไปนะครับลิยุบัยยินะละกุมเพื่อที่จะเป็นการอธิบายเพื่อที่จะเป็นการแจ้งสิ่งต่างๆที่เป็นเคล็ดลับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกำลังบอกกับเราต่อไปนะครับ วะนุกิรุฟิลอัรฮามิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวพระองค์เป็นผู้ทรงกระทำและเราได้ให้การตั้งครรภ์เป็นที่พำนักพักพิงอันมั่นมั่นคงกับพวกเจ้าทั้งหลายนะครับที่อยู่ในฟิลอัรฮามอยู่ในมดลูกนาชาอุอิลาอาจลิมมุซัมมาจบจนกระทั่งถึงเวลาที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้ตายตัว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวต่อซุมมานุคริจุกุมติฟลาหลังจากนั้นข้าก็ได้ทำให้พวกเจ้านั้นคลอดออกมาจากครรภ์ของมารดาเป็นเด็กทารกซุมมะลิตะบลุกูอะชุดดะกุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า อัลลอฮ์ก็ทรงดูแลพวกเจ้าจนกระทั่งทำให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้นบรรลุสู่วัยฉกรรจ์ นะครับวะมินกุมมัยยุตะวัฟฟา ในหมู่พวกเจ้าทั้งหลายบางคนก็เสียชีวิตไปในช่วงของวัยหนุ่ม วะมินกุม มัยยุรัดดุอิลาอัรซะลิลอุมร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าในหมู่พวกเจ้าบางครั้งก็สู่กลับถูกนำกลับไปสู่วัยอันต่ำต้อยหรือว่าวัยชรานั่นเอง นะครับลิไกลายะละมะมินบะดิอิลมินชัยอา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวต่อในหมู่พวกเจ้านั้นนะครับบางคนไม่รู้อะไรเลยไม่มีความรู้อะไรเลยหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำให้มีความรู้วะตะรัลอัร ฮามิดะตันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่เจ้าทั้งหลายเห็นเห็นหรือไม่แผ่นดินอันแห้งแล้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้สู่เจ้าทั้งหลายได้เห็นได้ประจักษ์กับสายตาของสู่เจ้า อายะห์กุรอานโองการนี้ครับนักวิชาการอธิบายเอาไว้เป็นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวกับบรรดาผู้ที่เป็นมนุษย์ทั้งหลาย กับบรรดาบุคคลที่มีสติปัญญาบุคคลที่มีสติสัมปชัญญะ บางคนมีความสงสัยในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชุบชีวิตเลี้ยงดูพวกเขามาพวกเขาปฏิเสธการสร้างของอัลลอฮ์การให้ชีวิตของอัลลอฮ์บางคนมีการปฏิเสธเรื่องราวต่างๆที่จะเป็นวันแห่งการฟื้นคืนชีพนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการนี้ซึ่งนักวิชาการได้อธิบายว่าพระองค์ได้ทรงสร้างท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเรามาจากดินและก็ให้มีลูกมีหลานมีโหลมีเหลนโหลนเต็มไปหมดแพร่กระจายกันไปบนหน้าโลกนี้มากมายหลายประการด้วยกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เรากำเนิดมาจากอสุจิอันต่ำต้อย ซึ่งนักวิชาการก็ได้อธิบายเอาไว้นี่คือความละเอียดอ่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความเป็นเดชานุภาพของพระองค์ว่าพระองค์นั้นเป็นผู้สร้าง สร้างมนุษย์แล้วก็ทำให้มนุษย์นั้นมีชีวิตสร้างมนุษย์แล้วก็ทำให้มนุษย์นั้นเจริญเติบโตแม้กระทั่งจะอยู่ในครรภ์ของมารดาก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคอยประคบประงมคอยดูแลพวกเราให้อยู่ในที่ที่มั่นคงเด็กทุกคนที่อยู่ในครรภ์ของมารดาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีมาเลาอิกัตคอยเฝ้าคอยดูแลคอยประคบประงมอยู่ อยู่ในครรภ์นั้นมั่นคงแล้วก็คลอดออกมาเป็นเด็กทารกพวกเราทุกคนต่างผ่านกรรมวิธีต่างๆเหล่านี้มาแล้ว พวกเราทุกคนต่างรู้ดีว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราแต่วันนี้สิ่งที่เป็นรายละเอียดที่บางคนอาจจะไม่เข้าใจบางคนอาจจะปฏิเสธหรืออาจจะมีความสงสัยเคลือบแคลงอยู่ในใจว่าอัลลอฮฺสร้างเรามานี่สร้างอย่างไรในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ได้กล่าวเอาไว้นี่พี่น้องครับมันเป็นเรื่องราวที่มีความชัดเจนและเป็นเรื่องราวที่มีความมหัศจรรย์ถึงการสรรสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่ให้บรรดาผู้ที่มีปัญญา อย่างพวกเราที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยแหละครับได้พินิจพิจารณาถ้าไม่มีผู้ที่ดูแลมันแล้วแล้วก็เราจะไม่ได้มีวันมาเดินลอยหน้าลอยตาแบบทุกวันนี้ ถ้าหากว่าไม่มีใครที่คอยกำหนดสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะไม่มีความเป็นระบบไม่มีความเป็นระเบียบอย่างแน่นอนดังนั้นนี่คือเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พวกเราทุกคนจะต้องสำนึกและสำเนียกในกรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการในซูเราะห์อัลฮัจญ์โองการที่ห้าเพื่อที่จะให้พวกเรานั้นได้ใช้ปัญญา ได้ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับพวกเราจะได้เป็นบุคคลที่แสดงออกถึงความ มีแสดงออกถึงความอะไรครับแสดงออกถึงความรู้คุณขอบคุณต่ออัลลอฮ์ไม่เป็นคนที่เนรคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรารู้ว่าใครเป็นผู้สร้างเมื่อเรารู้ว่าใครเป็นผู้ให้เมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตของเราเราจะต้องมีความมั่นใจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะศรัทธาและเชื่อมั่นในในเดชานุภาพของพระองค์พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับ หะดีษบทหนึ่ง อยู่ในคำอธิบายของ นะครับท่านอิหม่ามอันนาวาวีท่านเชคอิบนุอุซัยมีนได้หยิบยกมาทำการอธิบายหะดีษบทนี้พี่น้องครับ มันเป็นเรื่องที่ผูกพันกับพวกเราทุกคน ไปฟังหะดีษกันฮัดดะษนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะฮุวัสซอดิกุลมัสดูกุ ท่านอบูอับดุลเราะห์มานหรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าเอาไว้และท่านก็ได้รายงานหะดีษบทนี้เอาไว้วะฮุวัสซอดิกุลมัสดูกท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้บอกเอาไว้ว่าท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่พูดจริงเป็นคนที่มีสัจจะความจริง แล้วก็ท่านเป็นผู้ที่ได้รับความน่าเชื่อถือ ท่านนบีกล่าวครับอินนะอะฮัดะกุมยุจมะอุคัลกุฮุฟีบัตนิอุมมิฮิอัรบะอีนเยามันแท้จริงพวกท่านทั้งหลายนั้นได้ถูกนำมารวบรวมอยู่ในครรภ์ของมารดามนุษย์เวลาที่จะถูกสร้างมาเริ่มแรกถูกนำมารวมอยู่ในครรภ์ของมารดาของเขาอัรบะอีนเยามันสี่สิบวันด้วยกันซุมมะยะกูนุฟีซาลิกะอะละกะตันมิสลาซาลิกะและหลังจากนั้นอีกสี่สิบวันด้วยกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ในอยู่ในครรภ์ของมารดานี่เป็นอยู่ในสภาพที่เป็นน้ำอสุจิซุมมะยะกูนุฟีซาลิกะอะละกะตันมิสลาซาลิกะหลังจากนั้นสี่สิบวันด้วยกันหะดีษของท่านนบีบอกเอาไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เขาคนนั้นเป็นก้อนเลือดซุมมะยะกูนุฟีซาลิกะมุดกะตันมิสลาซาลิกหลังจากนั้นอีกสี่สิบวันด้วยกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เขากลายเป็นก้อนเนื้อ ซุมมะ ยุรซะลุลมะละกุฟะยันฟุคุฟีฮิรรูฮ์หลังจากหนึ่งร้อยยี่สิบวัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมะลักส่งเทวทูตท่านหนึ่งเพื่อที่จะมาทำการเป่าวิญญาณลงไปในก้อนเนื้อก้อนนี้ วายุมารุบิอัรบะอิกะลิมาตินและพระองค์ได้ทรงกำหนด สี่ประการซึ่งเป็นการกำหนดเอาไว้ให้กับคนคนนั้นและมนุษย์ทุกคนจะถูกกำหนดเอาไว้ นะครับสี่ประการด้วยกันประการที่หนึ่งบิคัตวิริสกิฮีริสกีของคนคนหนึ่งจะถูกกำหนดเอาไว้โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอาจาลีฮีและอาญันวาระสุดท้ายของเขาก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเป็นที่แน่นอนว่าอามาลีฮีการงานของเขาในดุนยานี้ที่เขาลืมตาดูโลกขึ้นมาเขาได้หายใจกิจกรรมที่เขาจะได้กระทำวะชะกียุนเอาซะอีดุนไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความสุขอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาแล้ว ฟะวัลลซีลาอิลาฮะฆอยรุฮูอัลลอฮฺท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันขอสาบาน สาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อินนะอะฮะดะกุมแท้จริงคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเนี่ยนะลายะมะลุบิอามัลิอะฮลินญันนะห์ เขาจะปฏิบัติสิ่งที่เป็นการงานของชาวสวรรค์ฮัตตามายะกูนุบัยนะฮูวะบัยนะฮาอิลลาซิรออุน จะปฏิบัติสิ่งที่เป็นการงานของชาวสวรรค์จนกระทั่งระหว่างตัวของเขาคนนั้นกับสวรรค์ของอัลลอฮ์นั้นห่างกันแค่คืบห่างกันแค่ศอก ฟายัสบิกุอะลัยฮิลกิตาบอันเนื่องมาจากว่าเป็นการกำหนดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟายะมะลุบิอามัลิอะฮลินนารเขาก็กลับกลายมาเป็นบุคคลที่ปฏิบัติสิ่งที่เป็นการงานของชาวนรกฟายัดคูลูฮาและเขาก็ได้เข้านรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีกล่าวต่อครับว่าอินนะอะฮะดุกุมลายะมะลุบิอามัลิอะฮลินนารคนคนหนึ่งปฏิบัติการงานซึ่งเป็นการงานเลวๆเป็นการงานของชาวนรกมาตลอดทั้งชีวิตฮัตตามายะกูนุบัยนะฮูวะบัยนะฮาอิลลาซิรออุนจนกระทั่งระหว่างตัวของเขากับประตูนรกนั้นห่างกันแค่คืบแค่ศอกฟายัสบิกุอะลัยฮิลกิตาบอันเนื่องมาจากว่าเป็นการกำหนดสภาวะการจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บันทึกเอาไว้ในเลาฮิลมะห์ฟูซเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟายะมะลุบิอามัลิอะฮลิลญันนะห์ฟายะดะคุลุฮาคนคนนั้นกลับกลายได้เป็นชาวสวรรค์เฉยเลยพี่น้องครับ และเขาก็ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ พี่น้องเคยสงสัยไหม หะดีษบทนี้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราเนี่ย ทำความชั่วมาทั้งชีวิตจะได้เข้าสวรรค์ทำความดีมาทั้งชีวิตก็อาจจะได้ลงนรกพี่น้องเคยงงไหม เคยสอบถามตัวเองไหมมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะเป็นครับเราความรู้ไม่ถึงนักวิชาการ นักวิชาการครับท่านอิหม่ามอันนาวะวีหยิบยกหะดีษบทนี้และท่านอิหม่ามนะครับท่านเชคอันอุซัยมีนก็ได้อธิบายหะดีษบทนี้พี่น้องเชื่อไหมครับ ท่านเชคอิบนุอุซัยมีนได้อธิบายบอกข้าพเจ้าขออนุญาตเล่าเรื่องราวต่างๆของชายสองคนเพื่อที่จะอธิบายกำกับหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่ง ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกร่วมรบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปประทะกับบรรดามุชริกีนจนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีคำสั่งพักรบและให้บรรดากองทหารทุกๆคนนั้นกลับสู่ฐานที่มั่น แต่พี่น้องครับปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งยังคงประกบติดอยู่กับศัตรูยังคงต่อสู้อยู่ในสมรภูมิด้วยกับอาวุธของเขาอย่างไม่ลดลาวาศอกผู้คนที่เป็นซอฮาบะห์ในขณะนั้นต่างก็ตกตะลึงงัน ว่าทำไมคนคนนี้นบีเรียกเข้าฐานทัพแล้วยังไม่เข้ามาอีกนะครับยังสู้กับบรรดามุชริกีนในสนามรบอีกนะครับจนกระทั่งครับ บรรดาซอฮาบะห์คนอื่นๆเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอัลลอฮ์คนคนนี้นะชาวสวรรค์ ทำไมอะครับก็นบีเคยกล่าวเอาไว้ว่าคนคนนี้คนที่เสียชีวิตในสมรภูมิรบเพื่อปกปักรักษาศาสนาเขาจะได้เข้าสวรรค์เป็นชะฮีดแต่พี่น้องเชื่อไหมพอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินคำคำนี้ที่บรรดาเหล่าซอฮาบะห์ได้โจทย์ได้โจทย์ขานกันคุยกันระงมเลยนบีบอกว่าวะฮุวะอะฮลุนนาร เขาจะเป็นชาวนรก เรื่องดังขึ้นมาเลยพี่น้องครับ เรื่องดังเลยครับซอฮาบะห์ก็งงกันไปหมดเลยนบีนะครับเขาอยู่ในสนามรบนะเขาอยู่ในสมรภูมิรบเพื่อที่จะปกปักรักษาศาสนาของอิสลามศาสนาของอัลลอฮ์เขาจะเป็นชาวนรกได้ยังไงมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งอาสา นบีครับนบีพูดแบบนี้เนี่ยต้องไปดูให้เห็นกับตา อาสาท่านนบีเลยฉันจะไปตามดูคนคนนี้สิว่าเขาจะเป็นชาวนรกยังไงพี่น้องครับคนคนนี้อยู่ในสนามรบโดนลูกธนูทิ่มที่กลางอก ทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงแล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวมากๆเลย คนคนนี้พี่น้องเชื่อไหมครับในนะครับตำราทางด้านประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้ คนคนนี้เอาดาบที่เขาถืออยู่นั้นปักลงกับพื้นดินแล้วก็ให้นะครับปลายดาบนั้นชูอยู่บนฟ้า ตัวเองก็ล้มทับลงไปที่ปลายดาบปลิดชีวิตตัวเองด้วยกับความเจ็บปวดของพิษบาดแผลที่เขาไม่สามารถจะทนได้ซอฮาบะห์ท่านนี้เห็นพฤติกรรมของคนคนนี้รีบกลับไปบอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกะอันนะกะนะครับท่านนบีครับท่านนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เป็นพยานยืนยันเลยว่าท่านเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงอยู่ดีๆก็พูดคำนี้ขึ้นมาเลย นะครับแล้วจนกระทั่งอะไรครับผู้คนท่านอื่นๆคนอื่นๆเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นคนเมื่อกี้เนี่ยตาขัวเมื่อกี้เนี่ยที่นบีบอกว่าเขาจะเป็นชาวนรกเนี่ยฉันไปดูมาแล้วกับตาของฉันก่อนที่เขาจะตายเนี่ย เขาเอาดาบปักกระดิน แล้วก็ทิ่มตัวเองตายทนพิษบาดแผลไม่ไหวเป็นการปลิดชีวิตตัวเองในวาระสุดท้ายของชีวิตทั้งๆที่เขาอยู่ในสมรภูมิรบทั้งๆที่เขาเกือบจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว อัลลอฮฺอักบัรนี่คือความยิ่งใหญ่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แสดงออก นี่แหละครับคนคนหนึ่งจะได้เข้าสวรรค์แต่สุดท้ายก็ได้ลงนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องครับท่าน เชค ซอและห์อัลอุซัยมินได้อธิบายต่อนะครับคนที่ทำความชั่วมาทั้งชีวิตท่านหยิบยก ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอัลอุซัยริม เป็นนะครับเป็นซอฮาบะห์ที่เป็นชาวอันซอรเป็นคนจากบานีอับดุลอัชฮัลเป็นชาวอันซอรเคยเป็นปรปักษ์กับศาสนาอิสลามเป็นบุคคลที่ต่อต้านอิสลามอย่างจริงจังเลยท่านนบีเผยแพร่ศาสนาอิสลามคนคนนี้แหละครับเป็นศัตรูตัวฉกาจกับอิสลามมาโดยตลอดแต่พี่น้องครับ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในสมรภูมิอูฮุด คนคนนี้อยู่ที่เมืองมะดีนะห์สมรภูมิอูฮุดก็อยู่ที่เมืองมะดีนะห์พี่น้องครับปรากฏว่าคนคนนี้เนี่ยมาขอเข้าร่วมรบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลอุซัยริมมาขอเข้าร่วมรบในสงครามอูฮุดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์คนอื่นเนี่ยเห็นเนี่ยอัลลอฮ์ไอ้ขัวนี้มาเพื่อผลประโยชน์ในดุนยาอยากจะปกป้องทรัพย์สินเงินทองอยากจะปกป้องชีวิตอยากจะปกป้องลูกหลานที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์มองว่าคนคนนี้เนี่ยมาเนี่ยมุนาฟิกแล้วแล้วแต่พี่น้องครับสงครามอูฮุดเสร็จสิ้น บรรดาซอฮาบะห์ก็ได้ทำการค้นหาว่ามีใครยังพอจะหลงเหลือชีวิตอยู่บ้างปรากฏว่าไปเจออุซัยริมกำลังบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะเสียชีวิตซอฮาบะห์ได้ทีถามเลยครับถามจริงๆอุซัยริมท่านมาที่นี่มาร่วมรบกับอิสลามเนี่ยทำไมอยากจะปกป้องพวกพ้องอยากจะปกป้องผลประโยชน์ของตนเองในมะดีนะห์ใช่ไหมท่านจะเป็นมุสลิมจริงๆเหรอ ถามกับอุซัยริมแบบนี้ครับ แล้วพี่น้องครับ ท่านอุซัยริมตอบว่ายังไง แน่นอนที่สุด ฉันปรารถนาศาสนาอิสลาม และฉันขอฝากสลามของฉันไปให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย ฉันไม่ได้เจอนบีอีกแล้วฉันจะไม่ได้พบนบีอีกแล้วเอาสลามของฉันไปฝากไว้กับไปให้ท่านนบีด้วยพี่น้องครับหลังจากนั้นอุซัยริมเสียชีวิตในสมรภูมิ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยืนยันว่าเขานั้นเป็นชะฮีด เขาเป็นชะฮีดผู้ที่ตายในสมรภูมิรบ ดังนั้นพี่น้องครับนี่คือกรณีศึกษาที่กำลังจะบอกกับท่านพี่น้องตรงนี้ให้พวกเราได้รู้และเข้าใจ ว่าศาสนาอิสลามเวลาที่จะพิจารณาใครสักคนหนึ่งก็ตามอิสลามจะไม่ได้ดูว่าตอนต้นนะเขาบุเรยังไงเขาเป็นคนเลวมายังไงเขาเคยทำชั่วอะไรเราเคยผิดเราเคยพลาดกับอัลลอฮ์เราเคยหันหลังให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามพี่น้องครับ ไม่ว่าจะกี่สิบปีก็ตามอิสลามจะไม่นับสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาแล้วในอดีตในขณะที่เราเตาบัตตัวกลับเนื้อกลับตัวหันหน้าเข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าวันนี้เราหันหน้าเข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งต่างๆที่เป็นความผิดสิ่งต่างๆที่เป็นความชั่วของเราอัลลอฮ์จะเปลี่ยนให้เป็นความดีเปลี่ยนให้เป็นผลบุญของเราพี่น้องครับ ดังนั้นเวลาที่เหลืออยู่ของพวกเรา วาระที่เหลืออยู่ของพวกเราให้พวกเราตั้งมั่นอยู่บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังอย่าเดินหันหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์อย่าเป็นบุคคลที่ไม่แยแสกับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์อย่าเป็นบุคคลที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ สาเหตุที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะผมเห็น นักการเมืองคนหนึ่ง ไปกราบไปสักการะไปบูชาสิ่งที่เป็นเจวิต อายุอานามก็มากโขแล้ว กำลังจะบอกกับท่านพี่น้อง ว่าวันนี้อดีตเราจะเป็นยังไงเราจะเคยเลวมายังไงถ้าวันนี้เราเป็นบุคคลที่รู้จักอัลลอฮ์และหันหน้าเข้าหาอัลลอฮ์พี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถที่จะค้นหาอัลลอฮ์ยังไม่สามารถที่จะรู้ยังไม่สามารถมีอากีดะห์มีอีหม่านที่ถูกต้องได้มั่นคงนะพี่น้องครับมันอันตรายเหลือเกินต่อให้ในอดีตเราจะเป็นบุคคลที่ทำความดีทำซอดาเกาะห์จ่ายซะกาตทำฮัจญีทำอุมเราะห์มาสักร้อยครั้งก็ตามถ้าเรายังพลาดด้วยกับเรื่องของการตั้งภาคีการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วแล้วก็ มันอาจจะทำให้พวกเราบั้นปลายสุดท้ายชีวิตของพวกเราเป็นบุคคลที่ได้รับความโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับจากอายะห์กุรอานและหะดีษที่ผมได้พูดคุยกับท่านพี่น้องในวันนี้ หนึ่ง ความยอดเยี่ยมของสำนวนที่หะดีษบทนี้ได้กล่าวเอาไว้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้ใช้สำนวนและถ่ายทอดประหนึ่งนะครับดุจดังเป็นกับตะเกียงที่คอยให้ส่องแสงสว่างกับบรรดาประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าท้อ อย่าถอย พี่น้องต้องมีกำลังใจต่อไป อย่าเป็นเบาที่เนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตสอง ระยะเวลาของมนุษย์ที่อยู่ในครรภ์ของมารดานั้นถูกระบุเอาไว้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมายอย่างถี่ถ้วนนี่คือการบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาม การดูแลเอาใจใส่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีกับพวกเรา มันยิ่งใหญ่เหลือเกินพี่น้องครับ ฟาอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮ์ถ้าหากแม้นว่าพวกเราทั้งหลายจะคิดจะคำนวณจะนั่งนับความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกว่ายังไง ลาตุฮซูฮาพวกเจ้าจะไม่มีวันนับมันได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรอกสิ่งที่อัลลอฮฺได้ให้กับพวกเจ้าเรานับกันไม่หมดหรอกครับ วันนี้พี่น้องครับการดูแลการเอาใจใส่ของอัลลอฮฺที่มีต่อมนุษย์ทุกๆคนจำเป็นที่พวกเราจะต้องรู้คุณขอบคุณและจำเป็นที่พวกเราจะต้องมอบหมายเห็นไหมครับอัลลอฮ์ดูแลพวกเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนกระทั่งพวกเรามีอายุอานามกันขนาดนี้อยู่ในการดูแลของอัลลอฮ์นะครับ วันนี้เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ให้เยอะวันนี้เราต้องกราบ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังวันนี้เราต้องเป็นบุคคลที่เลิกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่จะนำพาไปสู่ความโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมขออนุญาตจบอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ที่อยู่ในซูเราะห์อัตตะฆอบุนฮุวัลลซีคอละกะกุม ฟะมินกุมกาฟิรุนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์คือผู้ที่ทรงสร้างพวกเจ้ามาฟะมินกุมกาฟิรบางคนก็ปฏิเสธศรัทธาวะมินกุมมุมินบางคนก็ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลอฮุบิมาตะอ์มาลูนะบะซีรและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรู้พระองค์ทรงเห็นในทุกทุกสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายกระทำกัน ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้เราจะปฏิญาณตนว่าเราจะเป็นเบ่าที่รู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจวบจนกระทั่ง ลมหายใจสุดท้ายของชีวิตพวกเราอินชาอัลลอฮฺอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา